สามทีมหน้าช่องแยกเน้นเห็นผลกำไรอีกแล้วนะครับกับแนวทางที่ตัวผมบาสเทพบอลวางไว้กับหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยนะครับเป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมิทิแลนด์สามารถถล่มชนะคู่แข่งถึงหกประตูต่อสองนะครับแล้วก็ เอช เจ เค เฮลซิงกิครับบุกไปชนะคู่แข่งได้นะครับก็เป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์เลยมีหลุดทีมเดียวนะครับมาพลาดท้ายเกมครับคือโกเตบอกครับที่พ่ายให้กับ F บอกเท่านั้นครับโดยรวมแล้วอย่างที่ผมบอกครับถ้าไปแยกเน้นยังไงเรามีผลกำไรทุกๆวันอย่างแน่นอนก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่ตามไปสำหรับหน้าช่องส่วนมากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องคือสมาชิกในครอบครัวเทพบอลของเราที่ตามกันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับก็ผลงานมีเห็นทุกวันก็ตามนี้เลยฟินๆจุกๆอิ่มๆครับเฉพาะตัวผมก็หนึ่งโครงการแล้วครับตัวซุปเปอร์ วี พี ตัว วี พี มาทั้งหมดเลยยินดีกับสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวเทพบอลอยู่แล้วด้วยนะครับส่วนพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านไหนครับยังไม่มีครอบครัวกีฬาไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะครับผมยินดีต้อนรับเลยครอบครัวเทพบอล วี พี ของเรานะครับต้อนรับกับทุกๆคนทุกท่านเลยนะครับก็จิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ของผมง่ายนิดเดียวครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับในการเข้าร่วมครอบครัวของเรานะครับเข้ามาแล้วคุณจะรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวผมแล้วครับเรามีทีมงานครับเหล่ากูรูอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำสายฟุตบอลสายกีฬาครับที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมนะครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้ามีปัญหานะครับและเป็นสมาชิกของผมผมจัดการให้ทุกกรณีเลยนะครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านด้วยนะครับ เอฟ ซี หน้าช่อง เอฟ ซี ในครอบครัวเทพบอล เอฟ ซี จากสปป.ลาวแล้วก็ เอฟ ซี ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับในค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับค่ำคืนวันนี้จัดให้เหมือนเดิมสำหรับช่องนี้สามทีมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันย้ำนะครับแยกเน้นจัดหนักผมรับประกันผลกำไรให้ก็ผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้ดูกระแสต่างๆมาให้ว่าจะไปในทิศทางไหนของค่ำคืนวันนี้นะครับก็รับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นรอบคัดเลือกรอบที่สองในเลกที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของดาลิต้าจิลานครับทีมจากโคโซโวครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันมายังด้านของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทีมจากเดนมาร์กนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าโคเปนเฮเกนยังบุกมาได้เปรียบอยู่นะครับต้องชนะถึงสองประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับก็หนึ่งประตูคือหูแหว่งสองประตูคือเฮเต็มๆนะครับเจอกันมาในหนล่าสุดก็เป็นเกมที่แล้วในเลกแรกนะครับโคเปเปิดบ้านเอาชนะมาก่อนสองประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่นะครับอย่างดาริต้านะครับในห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งสามเกมแพ้สองเกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับทางทางฝั่งของทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับในห้าเกมหลังสุดนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครถือว่าฟอร์มดีมากในตอนนี้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านของดาริต้าจีรานครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ชุดที่ดีสุดลงสนามในค่ำคืนวันนี้ก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับทางฝั่งโคเปนเฮเกนครับทีมเยือนวันนี้นะครับก็มีตัวเจ็บเล็กน้อยอยู่หนึ่งตัวคือโทมัสเดลานี่นอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับในค่ำคืนวันนี้ก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงฉากกันนะครับแนวทางผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมอยากให้มองทางด้านของดาลิต้าจีรานมากกว่าอาจจะแปลกหน่อยนะครับแต่วันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยได้เปรียบแรงเชียร์จากแฟนบอลและนะครับมีแรงจูงใจคือการต้องเอาชนะเท่านั้นนะครับหนึ่งต่ำๆก็คือสองประตูแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เข้ารอบแต่ในเกมนี้นะครับยังไงความมุ่งมั่นมีโคเปนเฮเกนเป็นทีมที่ไปเล่นเกมยุโรปมักทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมว่าวันนี้น่าจะมาเล่นแบบรัดกุมและรักษาสกอร์มากกว่าสำหรับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนฉะนั้นครับวันนี้คิดว่านะครับเจ้าบ้านอย่างดาลิต้าไม่น่าจะแพ้นะครับหรือแพ้ก็แพ้ไม่เกินหนึ่งประตูผมเชื่อว่าอย่างนั้นฉะนั้นให้เลือกเชียร์ด้านของเจ้าบ้านอย่างดาลิต้าจีรานไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สองนะครับยังอยู่ในรายการเดิมครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นรอบคัดเลือกรอบที่สองในเลกที่สองนะครับก็นะครับวันนี้นะครับเดนโมเคียฟครับทีมจากยูเครนครับจะเจอกับทางด้านของฮัมลุนสปาร์ตันทีมจากมาลตาครับคู่นี้คิกออฟกันที่สนามกลางเวลาตีหนึ่งตรงบ้านเราก็ความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเดนโมเคียฟยังคงได้เปรียบอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับบังคับชนะถึงสามประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้สองประตูคือยกเย้าสามประตูคือเฮเต็มๆนะครับเจอกันในเกมล่าสุดครับเป็นทางด้านของเดนโมเคียฟนะครับเอาชนะมาก่อนในเกมแรกนะครับถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่นะครับอย่างทางด้านของเดนโมเคียฟนะครับชนะหนึ่งนะครับแพ้สองเสมอสองในห้าเกมหลังสุดของพวกเขาครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นการเกมกระชับมิตรนะครับที่แพ้และเสมอมานะครับเกมอย่างเป็นทางการก็สามารถชนะคู่แข่งได้นะครับคือทีมนี้นี่แหละฮัมลุนคือสามประตูต่อศูนย์นะครับทั้งฝั่งของฮัมลุนก็เช่นเดียวกันครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับชนะสองแพ้สามเกมก็ถือว่ามีฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านของเดนาโมเคียฟนะครับวันนี้ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆสักตัวเดียวเลยพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเช่นเดียวกับทางฝั่งของฮัมลุนครับวันนี้ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับมีเจ็บก่อนหน้านี้แล้วคือวิเซนโซโพลิโดนะครับเจ็บก่อนหน้านี้แล้วนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองสำหรับคู่นี้นะครับผมอยากให้ย้ำมาที่เดนาโมเคียฟมากกว่า นะครับวันนี้ได้เปรียบทุกๆอย่างอยู่แล้วถึงเล่นสนามกลางก็จริงแต่ศักยภาพทีมตัวผู้เล่นนะครับระบบการเล่นฟอร์มการเล่นนะครับผมคิดว่าเดนาโมเคียฟดูดีกว่านะครับและตัวผู้เล่นยังไงข่มกว่ากันเยอะครับทีมจากมอลต้าคงไม่มีอะไรนะครับมองว่าวันนี้มีแน่ๆสองประตูลุ้นเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่ดีกว่าสำหรับเดนาโมเคียฟฉะนั้นให้เลือกเชียร์ทางด้านเดนาโมเคียฟไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สามนะครับคู่ปิดท้ายแล้วก็ปิดท้ายที่รายการเดิมครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นรอบคัดเลือกรอบที่สองในเลกที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของสลินกี้นะครับทีมดังจากบอสเนียครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของสโลวานบรัติสลาวาจากสโลวาเกียนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเสมอไหน เสมอกันนะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดคือเกมแรกนะครับสโลวันบัสซิลาวาสามารถเอาชนะสลิงกี้มาถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยในเกมแรกที่พบกันมาก็ถือว่านะครับขาดกันขาดมาแล้วสำหรับสกอร์ในเกมแรกนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างสลิงกี้นะครับห้านัดหลังเอาชนะแข่งสองเกมแพ้สามเกมถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนสโลวานบัตติลาวาครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับในห้าเกมหลังก็ถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับวันนี้นะครับความพร้อมก่อนเกมทางด้านของ สลิงกี้ครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับก็เจ็บก่อนหน้านี้แล้วคือโทนี่ยุนยุนชินนะครับที่เจ็บก่อนหน้านี้แล้วนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับทั้งฝั่งของสโลวานบัสติลาวาครับวันนี้นะครับจะขาดตัวผู้เล่นก็ชาลานี่ซูเบลูครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมอยากให้มองทางด้านของสลินกี้มากกว่านะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองและต้องการประตูอย่างมากเลยถึงมันจะเยอะแยะเกินไปหน่อยนะครับผมคิดว่าทีมสูสีคู่คี่กันระบบการเล่นนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นสู้กันได้นะแต่เกมแรกพ่ายมาเยอะก็คือนะครับเป็นพลาดด้วยตัวเองด้วยนะครับหลายประตูเหมือนกันนะครับมองว่าวันนี้น่าจะสู้กันได้มันนะครับและคิดว่าน่าจะเอาชนะได้หรือเต็มที่คือเสมอคงปิดประตูแพ้นะยังไงสโลวานบาติลาว่าคงมาเล่นเกมรับอยู่แล้วรักษาสกอร์อยู่แล้วนะครับฉะนั้นให้เลือกเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านครับอย่างสลินกี้ไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุปสามทีมหน้าช่องครับที่ตัวผมบาสเทพบอลคัดสรรมาให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันก็เลือกเชียร์ด้านของดาลิต้าจีรานนะครับเดนโมเคียฟและปิดท้ายด้วยซินกี้โมตานะครับก็สามทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรกันได้เลยนะครับและฝากกันไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมครับบาสเทพบอลที่กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้รับชมรับฟังกันอยู่แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้มัวโซโตเหลงทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนนี้ให้ด้วยความน่าจะเป็นจริงๆนะครับฝากกันไว้ฟุตบอลไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นะครับมันอยู่ที่สกอร์อยู่แล้วนะครับฝากกันไว้และฝากกันไว้ครับสุดท้ายเลยนะครับพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบในบทวิเคราะห์วิจารณ์ชื่นชอบในแนวทางฟุตบอลของผมบาสเทพบอลและต้องการมากกว่านี้ต้องการมากกว่าตัวหน้าช่องซึ่งผลผลงานของผมมีเห็นทุกๆวันครับก็เปิดใจเข้ามาเอากันได้ในครอบครัวเทพบอลของเรานะครับปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ง่ายนิดเดียวนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับค่ำคืนวันนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ